มันจะไม่เห็นขอบไม่เห็นรอยกรอบ อ่า อันนี้คือดั้งใหม่ มันจะเรียวขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญเวลาลงรูปด้านข้าง มันจะไม่เห็นขอบนะลูกนะมันจะดูมันเป็นเป็นดั้งจริงๆจะดูไม่เหมือนจมูกนะ ทีนี้ปลายจมูกมันก็จะขอบมาอย่างนี้นะครับแก้นิดนิดหน่อยครับหมอมันจะไม่ได้ใส่เลยรีบสังเกตนะครับอาจจะไม่ได้ตรงรอยแผลนะลูก ทำนิดนึงนิดนึง แต่มีฝั่งเดียวคือฝั่งขวารูจมูกขวามันจะใหญ่เกินไปนิดนึงในช่วงแรกเพราะว่ามันมีไหมดึงอยู่ข้างเดียวเดี๋ยวตัดไหมตรงนี้เสร็จหายบวมสักเดือนหนึ่งรูจมูกจะกลับไปที่ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมทำด้านซ้ายตรงนี้ด้านข้าง อ่าประมาณนั้นอ่าเฉยๆอะไรเครื่องมือออกมานะที่
อืม
อยากได้ปลายนะอ่าอยากได้ปลายปึ๊บปึ๊บตรงนี้ อ่าอันนี้พอดีไม่ไม่โก่งสบายสบายเบาไปพอมีปลายเนาะ เดี๋ยวเช็คอีกข้างนึงนะ เหมือนกันอ่าครบสามเดือนจะเคสพอดีแล้วก็ทำดีนะนะ ครบสามเดือนมันจะแม็กกันในที่มันจะดูเป๊ะกว่านี้อันนี้มันยังบวมอยู่อ่าตอนนี้ยังยังใหม่ๆอยู่ นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะสอนให้เราทำยังไงได้นะ นะ
เดี๋ยวขอไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะคนไข้ขา เดี๋ยวลากฉากเขียวให้พี่เข้ามานะ
เยี่ยม
อ่าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นคุณหมอพลของเรานั่นเองนะคะ เคสนี้นะเป็นเคสเสริมใหม่นะคะ หลังจากทำเสร็จทันทีเลยลูกสาวคุณหมอพลนะคะ สไตล์หวานๆธรรมชาติ สัน slope หวานๆยกปลายพุ่งนะคะ เพิ่มความละมุนให้กับใบหน้านะ อ่า มีมีลูกสาวหมอพลมารีวิวด้วยว่าคุณหมอน่ารัก ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ เอาไฟไปฟัง โอเค ได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพี่ต้าอ่านให้ฟังนะว่าเคสนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะคะจิ ฉากเขียว ขอ โอ พี ดี ด้วยนะคะ โอเค เลื่อนฉากเขียวให้พี่ด้วยนะคะ อ่ะ โอเค เคสนี้นะ เป็นเคสเนื้อน้อยนะคะ เนื้อน้อยอีกแล้ว จริงๆอ่ะ หลายคนสงสัยว่าเนื้อน้อยจริงหรือเปล่า Emma Clinic นะคะ ส่วนใหญ่เคสที่เข้ามาค่ะ เนื้อน้อยจริง นะคะ เพราะว่าของเราเน้นดีไซน์ให้รับกับใบหน้ามากกว่าการทำให้แบบสูงโด่งโป๊ะดูไม่ได้ได้รับกับใบหน้านะคะ แต่ถามว่าถ้าเรามีเนื้อเพียงพออยากได้สูงโด่งได้ไหมได้เลย เราดีไซน์ให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเคสของ Emma Clinic อะค่ะ ส่วนมากประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะเป็นเคสเนื้อน้อย เนื้อน้อยก็สวยได้ในแบบเนื้อน้อยๆของเรานั่นเองนะคะ คนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะอ่ะ เคสนี้นะ เป็นเคสเนื้อน้อยนะคะ ปัญหาเดิมนะคะ เอ่ อมีฮัมด้วยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเอียงด้านด้านซ้ายนิดหน่อยนะคะ แต่ยังพอปรับให้ดูสวยขึ้นได้นั่นเองนะคะ ใช้โปรโมชั่นเสริมใหม่นะคะ มีเนื้อเยื่อรองปลายจมูกนะคะ เอ่อ แล้วก็มีการอัปเกรดซิลิโคนเป็น Implant Grade นะคะ เสริมใหม่ปีนี้คุณหมอพลราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาแบบน่ารักมากๆ อัปเกรดซิลิโคนให้เพิ่มแค่เพียง สามพัน บาทนะคะ สามพัน บาทในการอัปเกรดซิลิโคนเป็น Implant Grade นะคะ ที่อื่นอาจจะอัพกันเป็นหมื่น เป็นแบบ แปดพัน เจ็ดพัน เหอะที่นี่ สามพัน บาทค่ะ ให้อัพในราคาต้นทุนเลยนะคะ แล้วก็อ่ะอัพเนื้อเยื่อเทียม เนื้อเยื่อเทียมนะคะ ก็จ่ายเพียง สามพัน บาทนะคะ หลายๆคนสงสัยเนื้อเยื่อเทียมอันตรายไหม เนื้อเยื่อเทียมเป็นอย่างไรคืออะไร จริงๆแล้วเนื้อเยื่อเทียมของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นยี่ห้อเมกาเดิมนะคะ ผ่านอย.ไทย อย.เกาหลี ตัวปลอดภัยไหม คือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เนื้อเยื่อเทียมอะค่ะ เขาจะเหมือนสร้างขึ้นมาเลียนแบบเนื้อเยื่อของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ มีโครง มีโครงข่ายเส้นใยคอลลาเจนเหมือนเนื้อเยื่อเราเลยนะคะ หลังจากที่ใส่ไป เนื้อเยื่อ เอ่อ ในเส้นเลือดของเราอะค่ะ ใน ในร่างกายของเราก็จะวิ่งไปเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นนะคะ ให้กลายเป็นเนื้อเยื่อจริงของเรานั่นเองนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้ออะไรกระบวนการผลิตของเขาคือแบบปลอดภัยแน่นอนเนาะ ถึงผ่านอย.ของไทยนะคะทุกคน ก็คือถ้าบางคนเก็บข้อมูลอยู่เนาะว่า เอ้ย ฉันอยากเพิ่มเนื้อเยื่อรองปลายไหม จริงๆเนาะ เนื้อเยื่อรองปลายไม่เคยมีเคสไหนที่แพ้นะ เพราะว่าเขามีการแบบผ่านการทดลองกับร่างกายอยู่แล้วค่ะ ว่า ว่าสามารถใส่ในร่างกายได้หรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลย อ่า ใครมีคำถาม คอมเมนต์ได้นะคะ สอบถามได้ สไตล์คุณหมอพลนะคะ ได้หมดเลย ทั้งสไตล์หวานๆ หรือสไตล์สายฝอก็ได้นะคะ เพียงเอา reference มาให้คุณหมอ มีการพูดคุยกันว่าอ่ะเราอยากได้สไตล์ไหน ถ้าเนื้อเราเยอะเราอยากได้แค่หวานๆ slope ได้ไหม ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเนื้อเราเยอะเราแบบอยากให้สุดเนื้อได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของเราก็จะอิงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นเคยนะคะ อ่า จำเป็นต้องตะไบฮัมทุกคนไหมคะ จริงๆแล้วการตะไบฮัมอะค่ะ ถ้าเรามีปุ่มกระดูกฮัม ปุ่มกระดูกฮัมคืออะไร เป็นกระดูกเหมือนคล้ายๆกระดูกอ่อนที่มันอยู่เหนือกระดูกแข็งขึ้นมาค่ะ คนไข้ค่ะ แต่ว่าบางคนก็คือเป็นชิ้นที่มันแข็งมาก มากๆ ที่ไม่สามารถต่อ เอ่อ ตะไบได้ คุณหมอเขาก็จะแจ้งนะคะ ว่าแบบ เออ ของคนไข้ต้องอาจจะต้องต่อกระดูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าถ้ามีปุ่มกระดูกฮัมที่มันเป็นคลื่นไม่เรียบ ในเคสที่มี พี่กีตาร์ก็อยากแนะนำให้ตะไบอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอะไร มัน มันลดโอกาสการเบี้ยวเอียงของจมูก ลองคิดว่าสมมุติว่าเราอะวางสะพานไว้อะค่ะ สะพานสะพานหนึ่งแล้วมีก้อนหินอยู่ใต้สะพาน ถามว่าอ้าวมันมีการกระดกของตัวสะพานไหม มีแน่นอนนะคะ ถามว่ามันจะเอียงไหม สะพานเอียงได้ไหม มีแน่นอนนะคะ ก็ถ้าในเคสไหนมีปุ่ม กระดูกฮัมก็แนะนำให้ตะไบนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเฮ้ยฉันไม่รู้ว่ามีเยอะหรือมีน้อยมีมากขนาดไหน ก็มาปรึกษาคุณหมอหน้างานดูก่อนก็ได้ค่ะ เตรียมค่าตะไบปีนี้ค่ะจะมีค่าตะไบฮัมคนไข้ก็แค่เตรียมไว้นะคะ ในเคสที่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องตะไบเราก็ไม่ต้องจ่าย ในเคสที่ต้องตะไบเพื่อความสวยและเรียบเนียนของงานก็แนะนำให้ทำนะคะทุกคน อ่า แนะนำจมูกชมพู่หน่อยใช่ไหมคะ จริงๆจมูกชมพู่ต้องลองลองทักเข้ามาที่แอดมินเลยค่ะ จมูกชมพู่ถามว่าการเสริมแบบ close technique อะค่ะ เปลี่ยนไหม ก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเทคนิคที่คุณหมอใช้คุณหมออะค่ะจะปรับสรรให้เป็น slope แล้วก็ยกปลายขึ้นมา ถามว่าเนื้อบริเวณนั้นที่มันอ้วนๆใหญ่ๆคุณหมอตัดทิ้งไหมไม่ได้ตัดทิ้ง แต่พอดูหน้าภาพรวมหลังจากรัดแกนแล้วว่าเฮ้ยจมูกดูเล็กลง เพราะว่าเขาสร้างมิติใหม่ให้กับใบหน้านะคะ พอยกปลายจมูกขึ้น จมูกก็จะเรียวเล็กขึ้นนะคะ แล้วรอแบบรัดแกนอะไรเต็มที่อ่ะก็จะดูว่าจมูกเล็กลง บางคนก็ชอบ แต่ว่าถ้าบางคนแบบ concern เลยว่าแบบโอ๊ยฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบจมูกชมพู่ฉันอ้วนๆลองเข้ามาปรึกษาที่คลินิกดูก่อนได้ค่ะ โดยละเอียดให้คุณหมอประเมินก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเราอ่ะอยากเป็นแนวทางไหน ถ้าแบบอยากให้มันเล็กเลยเรียวเลย ก็คุณหมออาจจะแนะนำไปทำ open นะคะ ก็แล้วแต่เคสนะ ถ้าอยากแบบเข้ามาคุยกับคุณหมอได้เลย เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในการปรึกษาอยู่แล้วนะทุกคน อ่า เคสนี้เนื้อน้อยระดับไหน เลเวลสองค่ะ เลเวลสองก็คือสันไม่สามารถที่จะแบบเป็นเป็นเหมือนสายฝอได้นะ เป็นแค่แบบ slope บางๆหวานๆ แล้วไปเล่นตรงปลายจมูกให้เพิ่มความหวานโดยการยกปลายขึ้นแล้วทิ้งหยดน้ำนะคะ เล็กๆให้นะคะ อ่า up ซิลิโคนไม่ up ต่างกันไหมในเรื่องผลลัพธ์ของทรงจมูกไม่ต่างกันเลยนะคะทุกคน up ซิลิโคนหรือว่าไม่ up ทรงจมูกไม่เกี่ยวเลยนะคะแล้วก็ซิลิโคนทั้งสองเกรดฝังในร่างกายได้ทั้งคู่ในระยะยาวนะคะ แต่ Implant Grade เขาจะมีความยืดหยุ่นที่สูงกว่านะคะเขาตัวเขาจะนิ่มกว่าความบริสุทธิ์เขาจะสูงกว่า แล้วเขาก็จะมีใบรับรองที่ชัดเจนกว่านะคะ ถ้าคนไข้เพิ่ม Implant ก็จะได้กล่องซิลิโคนกลับบ้านไปด้วยนะคะทุกคนแค่นั้นเองแต่ถามว่าถ้าทรงจมูกอะต่างไหมไม่ต่าง ไม่มีผลต่อทรงจมูกเลยนะคะ มีเกี่ยวกับเหมือนแบบ เอ่อมีผลต่อเรื่องพวกพังผืดในระยะยาวอะค่ะ การที่ implant grade อะเขาเคลมเลยว่าเหมือนไม่ก่อให้เกิดพังผืดในระยะยาวด้วยนะคะ แต่ว่าตัว medical grade ตัวเนี้ยจะไม่ได้ออกมาเอ่อชัดเจนนะคะ มีคนบอกว่าปลายจมูกไม่สวยเลย คุณหมอจะแต่งให้ไหม ปลายไม่สวยแบบไหน ถ้าเป็นปลายแบบว่าเหิน ปลายเหินเราก็สามารถเพิ่มเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยแหละ เพื่อทิ้งหยดน้ำเล็กๆเพิ่มมาประมาณอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ค่ะ หรือว่าอ่ะถ้าเป็นคนที่ปลายใหญ่ชมพู่ลองคุยกับคุณหมอก่อนได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ปลายแบะเรายกปลายจมูกขึ้นให้ก็จะสวย ถามว่าสวยขึ้นแบบหูยเปลี่ยนเลยไหม จริงๆแล้วการทำจมูกอะค่ะสวยขึ้นในแบบของเราแน่นอน ทุกเคสสวยขึ้นแน่นอน ไม่เพราะว่าถ้าเราทำเข้ากับหน้ายังไงก็สวยเข้ากับหน้านะคะทุกคน อ่ะ อะไรคืออยู่ได้ตลอดชีวิตไหม เดี๋ยวให้ดูหน้าตรงนะคะ หลังจากทำเสร็จ ซิลิโคนใช่ไหมคะ จริงๆซิลิโคนนะคะ ก็อยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะ อันนี้คือหน้าตรงหลังจากทำเสร็จนะคะ มีบวมๆเล็กน้อย แต่เคสนี้ก็ถือว่าแทบจะไม่บวมเลยนะคะ ดูละมุนมากแล้วก็เข้ากับหน้ามากๆเลยนะคะ ซิลิโคนอยู่ได้ตลอดชีวิตไหม จริงๆแล้วการทำจมูกอะค่ะ อยู่ได้ตลอดชีวิตไหม อยู่มีแค่สองกรณีเองว่าคนไข้อะส่วนใหญ่ที่แก้กันก็คือคนไข้อยากเปลี่ยนทรงกับ เอ่อมันอยู่ไม่ไหว หมายถึงว่าเราทำแบบฝืนเนื้อเกินไปนะคะ ก็เลยต้องมีการเปลี่ยน แต่ถามว่าถ้าเราทำทุกอย่างให้มันเข้าพอดีกับเนื้อเราอะค่ะ สามารถใช้มันได้ไปตลอดชีวิตโดยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนซิลิโคนนะคะ ทั้งสองเกรดเลยนะคะ คนไข้ค่ะ open เท่าไหร่ open ของเราจะไม่มีนะทุกคน อ่า ของเราจะไม่มีเทคนิค open นะคะ แต่ว่าก็ถ้าเราก้ำกึ่งว่าเราจะทำเป็น close technique หรือว่าเป็น open มี เอ่อ มีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ย อยากเข้าคุยกับคุณหมอก็ได้ นัดคิวผ่านทางแอดมินได้เลย ตัวปรึกษาเราไม่มีค่าบริการอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอคิวสักหน่อยเนาะ เพราะว่าในแต่ละวันเราจะมีเอ่อคิวปรึกษานะคะ เป็นจำนวนจำกัด บางคนเวลาล็อกคิวอาจจะต้องเหมือนอีกสักสองเดือนหรืออีกสักสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะ รอคิวไปก่อนนะคะ อ่า มีเนื้อกลางๆทำให้โด่งได้ไหม จริงๆความโด่งขึ้นอยู่กับเนื้อเราเลย ถ้าเรามีเนื้อเราโด่งได้ค่ะ ถ้าอยากได้โด่ง ถ้าเราไม่มีเนื้อโด่งไม่ได้ค่ะ เหมือนเวลาเราคิดคิดเหมือนว่าเวลาเราหิ้วถุงพลาสติกอะค่ะ ถ้าเราวางของชิ้นใหญ่ๆลงไปอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอะไร ถุงบางแล้วก็ขาดในอนาคตเนาะ อันนี้คือข้อเปรียบเทียบที่แบบพอจะเห็นภาพนะคะ แต่ถ้าเราอะเอ่อใส่ของลงไปในถุงพลาสติกที่แบบ พอดีกับถุงอะเราใช้งานมันได้ตลอดไปอยู่แล้วค่ะทุกคนเนาะ โอเค ไลฟ์นี้พี่กีตาร์ไปก่อนนะ พี่กีตาร์จะให้คนไข้ไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็รอฉายแสงกันนะคะ ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามาร่วมดูไลฟ์กันนะ สวัสดีค่ะ